หาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ หาปลาขาวปลาหยังนี่ละ หาอยากหากินกันซุ่มแหครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องครับสามโมงสี่โมง หาหยาหาหยังให้งัวควายเรียบร้อยแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดก็ มาหาปูหาปลาแล้วครับซุ่มแหตึกสอนย้อนแห เอ่อทีมลาลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับมื้อนี้ เมื่อวานเนี่ยแหสายฟ้าก็ทำงานไปย่างหนักนะครับมื้อนี้ก็ผ่อนเบาไปจักหน้อยหนึง มื้อนี้บ่ทันกันทำงานปานใดครับมื้อนี้ เออนี่ครับนี่ ทีมงานลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับกัดด่างอย่างดังมาคุ้มอยู่แล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาเขตเก่าครับสุวรรณภูมิครับ แดนเกษตรวิสัยครับมื้อนี้ ครับมีการเขา ซุ่มแหนะครับทีมงานใหญ่มันต่อ ทีมขานักล่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับ มาหอดหมองมักหมองหยังแล้วจุดปลากระบอนพ่อปลาแล้วครับเนี่ย เขามูได้แล้วครับ จวดจวดครับจวดครับโอ้ ครับมาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องว่า ไปสิมันบ่มันซ้ำไหนครับ ฝากพี่น้อง ติดตามนะครับพี่น้อง เบิ่งช่องนี้น้ำแน่ครับเบิ่งช่องนี้น้ำแน่ทีมขาลุ่มน้ำเสียวใหญ่ อ่า นักล่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่ของเฮานี่เอาแต่ปลาพื้นบ้านครับปลาพื้นบ้านบ่ได้เอาปลาเลี้ยงครับนี่ครับนี่ หัวหน้าเฮาโชว์แล้วครับโชว์ปลาแล้วครับนี่ โชว์แล้วครับนี่ นี่ครับ เออนี่ครับพี่น้องครับ ซุ่มกันเรียบร้อยแล้วครับนี่กำลังสิมาครับถ้าเบิ่งติดตามมาผู้ใดสิหมานก็ไผครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจวดจักบาทกันผม จวดลงไปแล้วก็ไปยามเบิ่งกันนะครับ เอาสิหมานวะ ทีมงานเขา หวานมาแล้ว โอ้ ของต่อไหมพี่น้องต่อต่อหนึ่งลงไปจกไปว่าขันแตกพึ่งเลยพี่น้อง น้ำก็เล็กพอสมควรนี่ครับ ข้ามไปไต่ต่อครับข้ามไปยังที่เอามือส้นไปยังที่แตกพึ่งออกมาทีครับอยู่พ่อแขนยุ่มเหมือนที่แต่เบิ้งมันกี่ติดมาซ้ำใดครับพี่น้องครับ พี่น้องมาติดตามมั้งครับ นี่ครับ ขึ้นมาได้พี่น้อง ขึ้นมาสองสามตัวแล้วครับ สามตัวสี่ตัวแล้วครับบิดแล้วครับ บิดแล้วหิ้วได้ครับหิ้วหิ้วโอ้ เว้ย ครับวัดจีบเขาคืออย่างพี่น้องโอ้ยนั่นแหละครับ เอาอีกแล้วครับวันนี้ก็คาอยู่ที่เก่าแล้วครับ โอ้ยแหสายฟ้าไปทางไหนเนาะวันนี้ ปะทะครับเลยครับกูกาสิงดังเลยครับวันนี้ครับ ว่านเป็นที่ของเราเขาครับวันนี้เป็นที่ของกูกาสิงแล้วครับเนี่ย เออพี่น้องมาเบิ่งครับ ฝากติดตามนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ เบิ่งครับ สไตล์เก่าเข้าแหละครับโอ้ โอ้เอาไปปลดกันครับไปปลดกัน ถือกบาทบ่อนะครับพี่น้องการหาอยากหากินนะครับ บาทถือกหลายก็คือจังว่าเป็นตะหลายคักปูปลาก็ได้ เออบาทว่าถือกัน บ่ได้ปลดอหย่างนะครับบาทถือกันนี่เบิ่งตรวจสอบของหัวหน้าเฮานะครับนี่ โอ้หมันตัวนี่
คืออยู่ได้บาดนี่คืออยู่
มื้อนี้
พ่อได้กินอยู่ดอก
เอาแหปลาขาวแหปลาขาวมาครับมื้อนี้
แหปลาข้าวกับเหม็น
อืม โอ้ยพุ่นเบิ่งตัวปลานะพี่น้องเอ้ย เอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้หมานหมานพอได้อยากได้กินกันทุกคนอยู่ครับนี่ พี่น้องติดตามต่อไปพุ่นครับบ้อนยำยาไปทางหน้าดังอีกแล้ว ขอเวลาไป ตั้งวงน้ำเพิ่นกันครับนี่ ซุ่มซุ่มครับ ไล่มาคุ้มแล้วก็มาซุ่มครับครับ ติดตามครับพี่น้องติดตาม ครับห้าวก็ขึ้นมาแล้วครับนี่คนเก่าครับเซียนเบสครับ แหสายฟ้ามาจากเหล่าเขาแม่นว่าครับเนี่ย
ครับผม
ดังเก่าครับเนี่ยพี่น้องสังเกตได้ครับหมู่บ้านเสียแดงนี่
นี่เกียร์ดำครับ
มื้อนี้เสียดำนะครับนี่คนละช็อตได้พี่น้อง คนละจอบร้อยยกขึ้นยกสูงให้พี่น้องเหมือนกันนะเอา โอ้เอาไปปลดหาดทรายครับพี่น้อง เสี้ยนเบียดสายฟ้ามื้อนี้ก็ดังอีกคือเก่าเลยครับมื้อนี้ ทีมขึ้นหาดทรายเลยเบะบะเลย
กินน้ำลัง
ครับ หน้าดังเต็กยาวหยาบเข้าไปครับซุ่มหน้าดังกันนะเฮ้า ตืดอ้าว หน้าดังครับเต็นโพ หาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานพื้นบ้านของเราครับสมัยก่อน เป็นแหเหี้ยแหหยังครับสมัยนี้ใส่ห่วงยางใส่หยัง มันเป็นความสะดวกอย่างหนึ่งครับใส่ถ่ายรถมอไซค์แล่นไปแล่นมันเลยครับบ่ได้ปั่น จ้าด่างบ่ได้ปั่นนายถ่ายนะครับ
ไก่แน่นะครับมันซุ่มหนาดัง
ครับหาอยากหากินเอาแตะมันไปมันมันครับ หอดบ่ได้มัดก็ซุ่มลงเลยครับ จ้าด่างล้อมด่างล้อมหยังดักด่างไว้เรียบร้อยครับ ก็ได้อยากได้กินเด้พี่น้องครับนี่ขึ้นมาหาดทรายเด้ปลดปลาเด้นี่ สดสดร้อนๆนี่ครับสั่นออกไป สั่นนี่จับเป้าสั่น นี่ โอ้ ตัด จับจัด จับจับ จับเป้าสั่นออกได้พี่น้องจับเป้าสั่นออก โอ้ ครับตีถุงร่องรับเลย วันนี้ก็ว่ามันนี่แหละครับรับทรัพย์นะครับ ลงลงไปซุ่มยางน้ำเพิ่นแหละครับนี่ยางผมเหมือนอยู่ทางนี่แหละ ปกติที่เป็นจาอยู่ทางเพิ่นครับจาด่างทางเพิ่น พี่น้องครับ อืม สมควรอยู่พี่น้อง ติดตามมึงนะครับเนาะ อีสานบ้านของเฮาครับหาอยากหากิน ครับปลาขาว กำลังไข่ได้ที่แล้วครับ วิ่งกับตำบักหุ่งช่วงเที่ยงนี่สิว่าขากดเลย
ครับเห็นอ้าว ก่อนสิลาจากพี่น้องไปมื้อนี้ก็ซุ่มแหโชว์พี่น้องเบิ่ง การชมแหของลุ่มทีมล่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับ เจ้าวัดไปหาอยากหากินนะครับ มื้ออื่นจะมามาติดตามกันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ